สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟ ช่องช้างนอนมาอีกแล้วครับ มาเบิ่งบรรยากาศดีมากนะคะ ฝนตกริน ปองแปงปองแปงปองแปง ฝนตกรินสำหรับคุณชายเรานอนสบายใจเฉย นอนสบายใจเฉย บรรยากาศมันให้ครับ บรรยากาศมันให้ นอนอย่างเดียวครับ นอนอย่างเดียว ฝนตกนะครับ ฝนตกปรอยๆ บ่แม่นฝนตกปรอยๆ หรอก ฝนตกรินค่อยๆ รินแฮงๆ นะคะ ขนาดฝนรินน้ำจะเต็มกะละมังแล้ว ฝนรินหมดคืนเลย เรื่องท่านอน นอนจ่องงอง นอนจริงๆ ครับ นอนจริงๆ เขาเรียกว่านอนจริงๆ นอนให้มันอิ่ม นอนให้มันอิ่ม แม่ย่างลงมาลุกขึ้นนั่งเบิ่งแม่ นั่งเบิ่งแล้วนอนต่อ สุดยอด เอ้ย ตื่นเถอะแม่ เขาสิเก็บขยะแล้ว เลิฟ ลุกขึ้นบ่ลุก
นอนบ่อิ่ม
นอนบ่อิ่ม ยามคืนเฮ็ดเวียกหยังบ่นอน
ย่าง
ย่าง <laughs> ยามคืนบ่หลับบ่นอน คาตาย่าง
บ่ไปต่อสัญญาบ่
เออ มื้อนี้ต่อสัญญาถ่ายรูปได้คุณเธอ วันนี้ต่อสัญญานะ
สวยอยู่ได้ หลอดไปกวนหรอก
หลอด หลอดสิไปปลุกพี่ติลูก หลอดว่าตื่นทำไมพี่เลิฟ ตื่นทำไมพี่เลิฟ นอนบ่อยากลุกอยากตื่น เอา อุ้ย ไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่นั่นหลอด หญิงหลอด อย่าไปกวนพี่ ให้พี่นอน หญิงหลอดอย่าไปกวนพี่ ออกมา ให้พี่นอน หางเขาเด้อนั่น หางเขาเด้อ หญิงหลอด ไปนั่งเฝ้าเขาหยังอะหลอด ไอ้หลอด ฝนตกรินก็พากันย่างดีเนาะ หมู่เจ้านี่เนาะ พ่อก็ยืนถ่าเก็บขยะ ลูกชายบ่ทันตื่น เขาเก็บบ่ทันได้ เกาหัวแคกๆ ลูกชายก็นอนต่อไป เอานอนต่อไป นอนให้มันอิ่ม ออกมาหลอด ออกมา อย่าไปกวนพี่ พับขาแล้ว พับขาเขาแล้ว โอ้ย ยืดเส้นอีก เอา บ่ลุกเสย ถ้าตื่นนอน ตื่นแล้ว แต่จะลุกไม่ลุกแค่นั้นแหละ อ้าว มารวยบอกว่าลุกบ่ลุก ลุกบ่ลุก อะ นอนต่อ พ่อใหญ่เกก ดมยาเลยเจ้า สิไปเก็บขยะ บ่ได้เก็บดอกเจ้า
บ่แล้วง่ายดอก
บ่แล้วง่ายดอก บ่ได้เก็บขยะกันแล้วมื้อนี้ ลุกแล้วนอนต่อเสย เฮ็ดจั่งใด บ่แม่นว่าบ่ทันตื่นน่ะ ตื่นแล้ว ลุกแล้ว เอาท้าวมื้อนี้ต่อสัญญาเด้ แม่สิไปประชุมเด้ ลุกบ่ลุก อ่ะ สรุปบ่ลุกแม่นบ่ พ่อว่าถ้าบ่ได้แล้ว สวยแล้ว ไปเอารถมาเก็บเลยเบิ่ง ตื่นบ่นั่น เครียดอีกได้นั่น ว้าย ขนาดพ่อเข้าไปปานนั้นยังบ่ลุกเสยอยู่ โอ้ย ลูกชายเจ้า สิได้กินแฮงย้อนบ่ล่ะพ่อใหญ่เก เอา พ่อเอารถเหยียบดังแล้ว เอา เหยียบหูดังแล้ว เสย โอ้ย สุดยอดของท้าวขี้คร้าน โอ้ เอา พ่อใส่รถ รถ 10 ล้อเหยียบเลย รถ 10 ล้อเหยียบเลย โอ้ สวยแล้ว พ่อว่าสวยแล้ว บ่ได้ดอก เออ ขา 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 เบิ่งน้อง น้องเพิ่น เอ้ย พ่อใหญ่เจกเจ้าระวังเด้อ อู้ ถ้าบ่คาเสานี่เจ้าล้มทวนแล้ว <laughs> ขายาวๆ นำ ถ้าบ่คาเสานี่ล้มทวนแล้ว พ่อใหญ่เจกบางหนึ่ง เออ บ่อยากสิพา แต่ว่าถ้าแม่เข้าไปใกล้นี่บ่ได้เด้ แม่เข้าไปใกล้กว่านี้บ่ได้ อ่ะ เอาลุกบ่ลุก ลุกไม่ลุก ลุกบ่ลุก ท้าวขี้คร้าน ฮะ สุดยอด ลูกชาย ลูกชายข่อยเนาะ บ่แม่นลูกชายเจ้า เห็นบ่นะ ข่อยย่างมาบ่ได้ ลุกเลยทันที วับ เรียบร้อย ลุกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มา พ่อ พ่อ เดี๋ยวหนูสิซอย เดี๋ยวหนูสิซอยเองพ่อ มาแล้ว มาแล้ว มาหาแม่แล้ว มาแล้ว มาแล้ว หยุด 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 โอ้ย มาพ้อกับนวลกันโลดเนาะ ตื่นขึ้นมาน่ะ โอ้ย อ่ะ ถอยก่อน ลูกแม่จังได๋ แม่เข้าใกล้บ่ได้จังซั่น โอ้ ตามประกบแม่แล้ว ตามประกบแม่แล้ว ยังเซ่อนอนอยู่แม่นบ่ เซ่อนอนอยู่แม่นบ่นี่ เซ่อนอนอยู่ไหมมา ฮะ ยังเซ่อนอนอยู่ใช่ไหมนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้บ่าวขี้คร้านด้วยค่ะ แม่ๆ อันแม่ๆ ท่านใดมักผู้บ่าวขี้คร้านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟลุงเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม